ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จองนง นัฐพงศ์ คนย่อเมืองการครับ พูดจาภาษาย่อเราครับผม นี่ครับ เมื่อคืนนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง รถติดตมครับอยู่นี่ครับ นี่นะครับ ทางขึ้นซ้ำนี้นี่ครับมันถอยขึ้นบ่ได้ผมละเงิดไหล เป็นเรื่องเลยครับสี่ชั่วโมงครับจะเอารถขึ้นได้ นะครับ มันไหลลงครับ ไปนี่มันไหลลง มาจมอยู่นี่ พี่น้อง นั่งมั่งอยู่นี่ แล้วรถมาลากขึ้นครับ ไปครับไปเบิ้งหนูนะครับ ขอสวัสดีไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ที่ติดตามผมอยู่ครับ เดี๋ยว ขอเอาขากล้องลงจังหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นการออกหมายครั้งแรกของฤดูกาลก็ว่าได้ครับ ออกหมายครั้งแรกของฤดูกาล ย้ำอีกเทื่อนึงครับว่า คลิปที่ผม ที่เอาลง วิดีโอที่เอาผมลงนี่ เป็นวิดีโอสดเด้อครับบ่ได้ตัดต่ออีกอย่างครับ อาที่ยาว แน่ยักหน่อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง อย่างก็ ต้องได้ระวังนี่ครับ ระวังแน่ยักหน่อย ยุงยุงค่อนข้างที่หลายครับนี่ ยุงตัวใหญ่ครับยุงหัวใหญ่ พี่น้องเลย ฉีดยากันยุงแล้วครับบ่ ย่าน ฮะมาเบิ่งกันครับหลังแรกครับผม ก็ลืมบอกไปครับว่ากลับทั้งเบิดผมใส่ก็ สี่สิบห้าหลังนะครับ มาเบิ่งกันครับหลังแรกที่หมานบ่ โอ้เห็นแล้วครับ พี่น้อง ยังอยู่คือเก่าครับผม เดี๋ยวผมขอใช้หมวกจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ยุงหลายคักครับ อ่ะ หลังแรก บ่แหกหมานแล้วครับ หลังแรกเงียบครับผม อ่ะไปต่อครับอยู่นี่ผมที่ใส่ เนื้อครับสภาพหมายครับ เป็นข้าวกำลัง กำลังที่เหลืองนะครับ อ่ะไปต่อพี่น้อง ต่อไป หมายก็ ผมที่หมายเอา เอาหญ้าจุกด้วยครับมัดหญ้าเป็นจุก นะครับพี่น้อง โอ้ ผมว่าแล้วตัวครับ งูไปพูดแล้วครับพูด งูอย่างน้อยเนาะ โอ้กล้องล้ม ขออภัยด้วยครับกล้องล้มครับ หลังที่สอง คือเก่าครับ เงียบครับเงียบ เนื้อครับ ที่ผมดักไว้นี่ก็ ห้อยมากินด้วยเลยครับพี่น้องเห็นบ่ ก็มันบ่เข้าครับ อ่าที่ ใช้เวลาโดดแน่ยังน้อยนะครับ ใช้เวลาแน่ยังน้อยเพราะว่าผมบ่ได้ตัดต่อคลิป คลิปบ่ได้ตัดต่อนะครับ ไป ต่อไปพี่น้อง โอ้ยหอยมากินหญ้าอยู่ครับพูด นะครับไป หอยมากินหญ้าอยู่แต่ว่าบ่เข้า บ่เข้ากลับครับผม ผมพยายามที่ใส่ ใส่ตรงข้ามกันครับ ใส่กลับ เพื่อว่าที่บ่ได้หลงกันครับ โอ้พี่น้องเลย ห้อยหนูมากินอยู่ครับ แต่ว่า หมดลันครับผม ต่อไปครับ ต่อไป เอาพี่น้อง เห็นไหมครับขาวๆอยู่นะครับเป็นหนูท้องขาวครับ นี่ครับพี่น้อง หนูท้องขาวครับ ถือว่าเป็น แต้มแรกครับผม ท้องขาวก็ โอเคกันครับ ไปครับ ทุรักทุเลแน่ยังน้อยแล้วครับ ยุงมันหลายครับพี่น้องอันกล้องใส่ไปใส่ไม้พ่อแม่อย่างครับ ตบยุงครับ ไปครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยด้วยครับ ถ้ากล้องกล้องมันทรายในยังหน่อยว่าแม่อย่างครับผมตบยุง ยุงไหลหรือครับ นี่ครับ ห้อยหนูมันมาอยู่ด้วยครับพี่น้องมันมาหากินอยู่แต่ว่า มันคือบ่เข้ากลับผมเนาะ มันยุงมันกัดตาครับผม อ่าครับพี่น้อง เห็นไหมครับ หนูท้องขาวครับผม หนูท้องขาว อ่ะ ขาวกับหนูครับ แต้มทองครับผม ไปครับ นี่ครับสถานที่ นี่ครับ หมายที่ผมเคยได้หลายๆครับแต่ว่าหนูมันยังโบลงอยู่ครับ หนูมันยังโบลงอยู่ครับ ตัวหลายที่เป็นหนูท้องขาวหนูอันนี้ครับหนูใหญ่ยังโบเห็นอยู่ ไปครับไปเรื่อยครับ ยังไงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับเพราะว่าคลิปผม ที่ผมลง ที่ผมเอาลงที่เป็นคลิปสดด้วยครับ ที่เป็นคลิปสดๆไม่ได้ตัดต่อครับผม ไปครับ ต่อไปครับ นี่นี่หลังหนึ่งครับผม อยู่สายละกับครับ เอามีห้อยลากลงไปลุ่มเพื่อนครับ พี่น้อง แต่ว่าต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่า อันงูมันหลายครับอยู่นี่ เอาพี่น้อง นี่ครับลากลงไป เสือกตึงครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับเห็นอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ บิ๊กฟุตครับ บิ๊กฟุตมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม หนูตัวผู้ครับ อ่ะ แต้มหนึ่งแต้มใหญ่สวยๆครับ ไปครับพี่น้อง ต่อ นี่ต้องยางซ่าๆนะครับเพราะว่าผม ผมหมาย ทางเพื่อมันที่เลยเลยหมายครับ ทางนี้บติดครับโอ้ทางเที่ยวทางเที่ยวงามครับอยู่นี่ แต่บ่เข้าครับ ผมว่าแม่นที่บ่พลาดเข้าหลังนี่ ไป ไหนล่ะ โอ้ยยุงก็หลายแค่ครับพี่น้องเลย ครับนะกล้องก็ปีนไปปีนมาอยู่พี่น้อง อ๋อผมเห็นอีหยังขยับยุนยุนยินยินอยู่นี่ ต้องเบิ่งให้ดีๆก่อนเด้อครับ พี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าอย่างบ่ครับ พี่น้อง เอาครับพี่น้องผมเห็นแล้ว คุณครับ เห็นหนูครับ เห็นไหมครับพี่น้อง หนูยังครับ กัดเข้าเพื่อนจนมุนเบิด โอ้ยยุงกัดคอยุง เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งว่ามันเป็นหนูยังครับ หนูท้องขาวครับพี่น้อง หนูท้องขาวครับ เดี๋ยวจังใดผมก็ เดี๋ยวนะครับ ไปครับแต้มที่สี่ครับผม ต่อไปครับ ยุงก็หลายครับยุง ไปครับต่อ หอยมันหากินอยู่แถวนี้ก็หลายอยู่แล้วครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ ต่อไปเรื่อยครับ ว่ามันนับนับกลับบ่ไหวแล้วครับมันมี สี่สิบห้าหลังครับ ผมอาจที่ตัดเป็นสองตอนนะครับพี่น้อง ผมอาจที่ตัดเป็นสองตอนเพราะว่ามันอาจที่ ใช้เวลาด่นเพราะแล้วผมที่ตัด นะครับ ไปครับอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับสองสามหลังแต่ว่าบ่ถือจากหลังได้ห้อยหนูมากิน หญ้ากินอย่างก็มีอยู่ครับพี่น้อง เอา